ค่ะเพื่อนชาวเฟซนะคะ วันนี้นะคะบีบีพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เกาะล้านพัทยาค่ะ เพื่อนๆแนะนำตัวก่อน
ทำไมต้องเฟซด้วยวะ
เมาเลยค่ะ ต้องแนะนำว่าแล้วค่ะ
ชื่อแอนแอนค่ะ
ชื่อแอนแอนค่ะ
ธนภัทร เอ้า พูดสิ
พูดแล้วค่อยแนะนำตัว
พัดพัด
พูด
ซี่เร็ว
ข้าม
น้ำมึกเร็ว
น้ำมือค่ะ
อ่า
โอ้โหแทบจะตอแหลมาก
แนะนำตัวกันด้วยจ้า เพิ่ง เพิ่งหันมาหน่อยเออไม่ต้องเขินเฟิร์น
แต่ยังค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่สระว่ายน้ำกันแล้วนะคะ เป็นเกาะล้านพัทยาค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะเรามาถึงเกาะล้านแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเล่นน้ำทะเลค่ะ เพื่อนๆทักทายกล้องหน่อยแล้ว อันนี้อันนี้คือทีมงานสาวโสดค่ะ ทีมงานสาวโสด ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
ชื่อสมตัวค่ะ
ชื่อเสนียด นู่นค่ะเขากำลังถ่ายรูปเพื่อนเรากำลังถ่ายรูปเพื่อนเรากำลังถ่ายรูปเพื่อนเรากำลังเพื่อนเรากำลังถ่ายรูป เราสัมภาษณ์ค่ะตากล้องค่ะตากล้องตากล้องชื่ออะไรคะ ชื่อชื่ออะไรคะ วันนี้มาถ่ายรูปอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ทาครีมกันแดดมาหรือยังคะ
อ๋อไม่ได้ทาค่ะกะเอาแบบว่าตากแดดเต็มที่
แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขอตบนี่ได้ไหมคะ ขอตบได้ไหมคะ
ยังไงเดี๋ยวพวกเราขอตัวเล่นน้ำก่อนนะคะเจอกัน